ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
อยากจะบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่กับแจ็คเนี่ยไปงานหนึ่งมาเป็นงานวิ่ง
ครับ
วิ่งแล้วแจ็คอะไรรู้ไหมปั่นจักรยานมานางแบบโอ้โหแบบมาแบบปั่นจักรยานมาไม่ยอมวิ่งนะคะที่สวนรถไฟในงาน
เออ
Healing Run by Vaseline SPF 30 คือเรียกว่าวิ่งกันแบบไม่กลัวแดดเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะคะไปแบบไปท้าแดดกันสุดฤทธิ์เลยซึ่งมีนักแสดงมาร่วมเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ไหนดูสิ สวนรถไฟเหรอพี่ย่า
ที่สวนรถไฟ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศในงานว่าเป็นยังไงบ้าง สบายๆแบบนี้นะคะที่นัดกับใครรู้ไหมนัดกับแจ็คมาที่สวนรถไฟมางานวิ่งแต่จนป่านนี้แล้วเนี่ยแดดส่องหน้าขนาดนี้แจ็คยังไม่มาเลย แจ็ค โอ๊ย พังของเขาได้ยังไง
ว่าไงกลัวมาไม่ทันไง รีบมาเลยดูเลย
นี่ เรามางานวิ่งแล้วปั่นจักรยานมาได้ไงเนี่ย
ว่า ปั่นจักรยานมาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่สวนรถไฟเนี่ยเขามีการเช่าจักรยาน แต่เมื่อกี้เนี่ยเราฝากทีมงานไว้เลยเรากลัวมาไม่ทันต้องขอโทษจริงครับผม
ไหวไหมอะแล้วมาทำลายข้าวของเขาด้วย
มาสายเพราะว่าเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะเพื่อจะมาวิ่งงานนี้เลย
ใช่เราจะมางาน Healing Run by Vaseline นะคะ SPF 30 รับรองว่าเราจะท้าแดดเต็มที่ไม่กลัวแดดแน่นอน
เราจะไม่กลัวผิวเราดีทั้งคู่ ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปดิ
ไป
รอตั้งนาน
ถ้าไม่ท้องงานนี้เสร็จอีกแล้วชอบวิ่งวิ่งเนี้ยวิ่งมาราธอนเนี้ยติดต่อเยอะมากเลย
และงานนี้นะคะต้องบอกว่ารายได้เนี่ยบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาสถาบันโรคผิวหนังนะซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นแล้วมีคุณเจี๊ยบลลนามาร่วมวิ่งด้วยนะคะแล้วก็มีบูธเล่นเกมจากวาสลีนซึ่งก่อนวิ่งก็มีการยืดกล้ามเนื้อกันอย่างที่เห็นอันนี้เราก็เริ่มวิ่งกันแล
โอ้ดูน่าสนุกจังเล้ย
ว
คนเยอะมากเลยนี่นะ
โอ้เยอะมากเยอะจริงๆเยอะ
ดูสิ
มีเหรียญรางวัลเป็นเหรียญวัสลีนให้ด้วยใช่ไหม
สุดๆ ใช่เหรียญวัสลีนมอบให้สำหรับคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยนะและแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยคอนเสิร์ตจากลิปตาในสวนรถไฟกันเลยนี่มีเด็กมาวิ่งด้วย
ครับ ใครที่อยากจะป้องกันรังสี UV ง่ายๆ ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ Vaseline Healthy White SPF 30 PA บวกบวกเซรั่มสูตร
ค่ะ
Whitening Action คูณ 3 มี SPF 30 PA บวกบวกแล้วก็วิตามิน B3 ใช้ได้ตลอด 12 ชั่วโมง มีขายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ มีขนาด 70 มิลลิลิตร ราคา 79 บาท ขนาด 180 มิลลิลิตร ราคา 149 บาท และขนาด 320 มิลลิลิตร ราคา 249 บาท เท่านั้นนะครับ
เฮ้ยแจ็คได้เหรียญด้วยอ่ะ
ได้เหรียญวิ่งถึงเส้นชัยวิ่ง
คุณได้เหรียญอะไร
ตอน
ถึงเส้นชัยค่ะก็คือสตาร์ทแล้วก็เส้นชัยเลย
อ่า
พี่
เป็นกิจกรรมยอดฮิตเนอะวิ่งวิ่งแบบนี้นะตอนเช้าๆออก
แต่มันชิลไงมัน
ใช่
กำลังกาย
ชิลวิ่งไป
สุขภาพ
คนกำลัง
แล้วฟังเพลง
สุขภาพ
ฮิตกันใช่
ได้ฟังเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีมาก
มันเป็นการ burn
ตื่นมาคุย